สวัสดีครับ วันนี้หนูจะไปทะเลนะครับ นี่เรากำลังออกเดินทางไปเที่ยวทะเลกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะถึง ทะเลเมื่อไหร่ สวัสดีครับ วันนี้ซันอยู่ที่กุยบุรีรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวมันดูกันเพื่อนๆว่าห้องมันจะเป็นแบบไหนซันยังไม่อยู่เลยนะ เราจะมาดูรีวิวห้องนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย
โอ้อันไหนห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับ
ไหนดูห้องน้ำสิคะ ห้องน้ำมีอ่างไหม
ไม่มี
ไม่มีแต่มีที่อาบน้ำ
ตรงนี้นะปุ่ม เขามีก๊อกล้างมือนะครับชักโครกนะครับ นี่นะครับ ตู้เสื้อผ้า
แล้วมีอะไรอีกครับไหนพาไปดูที่นอนหน่อยได้ไหมครับ
มี ที่คาด แล้วก็มีที่หมุน แล้วก็มี โต๊ะเตียง ว้าว มีน้ำให้ด้วย แล้วมีกุญแจการ์ดด้วย แถมมีป้ายอีกด้วย แล้วแถมยังมีเก้าอี้นั่งอีกและแถม ไวไฟอีก
โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวก็คือเรามาเปิดไฟกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูจาก
ตันระวัง
โอ้ มันใหญ่ขนาดนี้เลย โอ้โห โคตรเลยอะไรจะอยู่นู่น และ อยู่ยังเลย โอ้โห เฮ้ย มาแล้วเรื่องของเรา แล้วก่อน เฮ้ย ลากกลับไปป่ะโอ้ เฮ้ยตา ตา
สอง
ไม่เอาไม่เอาหนูไม่อยากเอา อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเราขอโทษเราขอโทษเช็ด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 